ไม่ใช่
สลิดดก
ลาเหรอ
ปลาสลิด
สลิดนะ
โอ้
สลิดบางบ่อ
พี่เต้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอ่าเลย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 
ไปแล้ว
เฮ้ยแล้ว
โอ้ย
แล้วแล้วพี่บีอยู่นู่นพี่บีพี่บีเด่นเลยนะไปนิมมานพี่เดินไปเดี๋ยวคนมอง
ทำไม
ไม่รู้เลย
จริง
ไม่ใช่รู้เลย
สาวบอกแม่ง
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
เรื่องจริง
เออ เพราะว่าเขาอ่ะ เขาไม่อยู่ว่าใหญ่เลยนะเขาไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยอ่ะ
จริงมันเด่นที่ผมเดินไปเนี่ยผมภูมิใจเลย
เนี่ยเดี๋ยวโทรมาแล้วเห็นคลิป
ตอนตอนตอนอยู่เดินควงแขนกัน
เออแบบมีแต่คนมองแบบโอ้โหอะไร
ไอเบียร์ว่ากูไม่อยู่ยังมีชื่อกูตรงนี้
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ไม่ต้องตัดเอาลงเลย
นิมมานชื่อเหมือนอยู่อินเดียนะ
เออจริง
ทำไมอยู่เหนือ
นั่นไม่หิมพานต์เปล่า
นิมัน
ชื่อ
มันคือนิมันเหมิน ชื่อนามสกุล เออมันเป็นนามสกุล
นิมมานนิมมานแล้ว
นิมันเหมิน
เนี่ยต้องไปเลยจะรู้
วาลินไทน์
ไอ้ยา
ไปไหมไปไหม
อะไรเหรอนิมมานเหรอ ไม่เคยไปเลย
คือเดินสายกินร้านกาแฟเดียวก็นอนไม่หลับแล้ว
กินกาแฟไม่เป็น
ที่แล้วไปไม่ทันได้ไป
โอ้ไปหาจัดที่คอนให้เนทที่เชียงใหม่เหรอ
ไปนั่งดูพี่
อะไรนะ
ไกลจุง
warm up
เราเปลี่ยนสถานที่ลูก โอ้ยน่ารักสุดๆเลย
กดหรือยัง
ใครสวยเท่าเนทอีกแล้ว
ถ้าเนทไม่ได้พี่ดานะ
เออเน็ตจบเลยวันเนี้ย
ทำไม
ไม่ได้ดาบุญ
เป็นเป็นเป็นการ
อะไรเนี่ย
เสริมกำลังใจ
เนท สวยที่สุดแล้วในสายตาพี่
แนวใหม่
แนว
แม่ไม่ให้ตังค์ไว้เลย ตังค์หมดกระเป๋าเลยแม่เอ้ย
ไม่ต้องบอกมาให้ตัดป้าป้าไม่เอา
จริงๆ จริงๆ
เหรอ
กินข้าวของพี่อาศีอ่ะ
พี่อาซี
โอ้ทำไม
สงสาร
เยอะ
แม่แม่ไปแม่แม่
ได้
แม่
น้องอยู่คอนโดสามล้านนะน้อง
โอ้ย
ก็ตังไปกับสามล้าน
อย่านะลูก
ไม่สองล้านเก้า
ไม่ลูกหิวก็
หนูหนูอย่าพูด
กินเตียง
ถ้าหนูไม่มีกิ้งหาป้าได้ทันที
พี่ดาเมายาอยู่ตอนเนี้ย
ป้าไม่เคยเมา
ไม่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 มีค่าข้าวหรือไม่มีค่าผ่อนอะไรเลย
ป้าพูดอะไรพูดออกมาทำได้เสมอ
ล้อเล่นล้อเล่นมีเนี่ยข้าวเนี่ย กินกับพี่บิวเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ย นั่งมองหน้ากัน
แล้ว
มันเยอะอยู่
วิวไม่มา
เชื่อไหมกินได้สามมื้อเลยน่ะ
ก็วันนี้พอๆแล้ว
เช้าเที่ยงเย็นเลยปลาทูก็มื้อละตัว
ว่าแล้วว่าแล้วมาปลาทู
เช้ากินไม่หมดเหลือครึ่งนึง
ตัวใหญ่
พี่โจว่าแล้ว
เดียวตัวหนึ่งไอ้บิวไม่ได้กินเลย
พี่เต้คิดว่า
จะบอกให้เมื่อเช้าเนี่ยพริกจากอะไรนะผู้หญิงอะรายการผู้หญิงอะเขาบอกว่าการลดการการลดอาหารน่ะต้องมีต้องมีสมาธิในการกินใช่ไหมแล้วก็จะแบบ
กินยังมีสมาธิ
ช้า
คนที่พัฒนาบุคลิกภาพ
สิบใช่คนนั้นอะพี่บัวได้ดูเหรอ
ดูดู
เนี่ยนั่งดูไปก็ จริงๆมันช่วยได้มากเลย
ยี่สิบห้าเลย
แล้วแบบทำให้อิ่มเร็ว
ตั้ง
ก็นั่งแบบนั่งเบื่อๆเซ็งๆอ่ะ
ใจกินไง
นั่งเคี้ยวไป
อิ่มเร็วจริงๆด้วย ดีมาก แต่ก่อนเป็นคนที่กินข้าวเยอะมากข้าวจะหมดก่อนกลับ แต่เนี้ยกลับหมดก่อนข้าวแล้ว ดีไงก็จะได้ไม่ต้องกินแป้งกินแต่กลับไง
ให้เช็ค
หมูทอดเลย
นะป้าลดน้ำหนักได้สี่กิโลแล้วนะ
เฮ้ยแต่เขาดีนะเขาให้ความรู้ดีนะห้าเธออะไร
ใช่อ่ะเนี่ยต้องเดินอ่าบ่ายสิบนาฬิกากับบ่ายสอง
อ่าสิบนาฬิกาบ่าย
ฝรั่งแล้วนะ
แล้วการไหว้นะคะ
นี่มีผู้ใหญ่อยู่ข้างหน้าอย่างที่ดาเงี้ยต้องเอามือ
ยิ้มหวานๆลูก
ปกติเนี่ยเขาต้องเอาจมูกจดใช่ไหมคะ แต่พอดีเนี่ยปวดคอ ก็เราดีค่ะ
ขออีกรอบว่าแม่ลูกจะเฮ็ดจัง
พอดีหนูปวดคอ
เดี๋ยวเขาสิหาว่าบ้านเฮาบ่ได้
พี่ดาเมื่อกี้ต้องถ่ายคลิปรู้เปล่าถ่ายรูปทำไม
นี่นะคะการไหว้ให้ถูกวิธีนะคะ
ตบยุงหรือไหว้วะ
หนึ่งสองสามก้มลงมาแค่ปลายจมูกจ้า โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง
ไหว้เสร็จแล้วกันเชียงว่างกันเชียงว่าง
ไม่เมา
แล้วตอนนั่งเมื่อกี้นี่ใช้ทักษะเขาด้วยนะ
ก้าวก้าวเหลาขวาต่อเท้าซ้ายเท้าซ้ายเข้าไปข้างล่าง
นี่มันต้องนั่งอย่างนี้
ใครไม่ชมฉันชมลูกสาวฉันคนเดียว
ไม่มันนั่งไม่ได้ไง
ไม่ไม่เอาแค่เอาแค่นั่นอ่ะ
เอาพี่บอล
แล้วก็เอาเค้กไว้
ฮะให้กูเป็นเก้าอี้เหรอ
วันหงายท้องไม่เคยใครดึงขึ้นนะ
ล้อเล่น
นี่ถ้ากูก้มนอนเนี่ยหมุนเป็นลูกข่างเลยนะ
มันหมุนไม่ไปมันจะกองอยู่ตรงนั้นแหละ
ตลกเลยว่าชา
ไป
ปังครึ่งแล้ว
ไป
เออไม่ใช่เดี๋ยว
ปังขึ้นมาปัง
เดี๋ยวเราดึก
นี่ก็เดี๋ยวไปอ่าน
ไปอ่านที่ไหนอะ
ทำธุระอีกอ่ะ ช่วงนี้ธุระเยอะมากเลยอ่ะ
เหรอ
คนอายุจะสามสิบเลยอ่ะ
เรียน summer อีกได้
ไม่คือมันธุระเยอะอ่ะ อย่างที่อายุอย่างหนูไม่ควรทำเข้าใจไหมเบื่อ
ทำทำตอนนี้จะสบายในตอนหน้าลูก
เราทำโดยที่พ่อไม่อยู่เนี้ยไม่มีเพื่อนอะ
ก็เวลาพ่อไม่อยู่
พ่อไม่ใช่เพื่อนไง
เวลาพ่ออยู่ไม่มีธุระตลอดเลย
แล้วจะเป็นแล้วพี่วิวจะมาตอนที่สอบด้วยนะสงสารพี่วิวอ่ะ คือหนังสือก็ไม่ค่อยได้อ่านแล้วพรุ่งนี้พี่วิวไปสอบด้วย แล้วพี่วิวจะมาตอนที่ต้องไปถ่ายละครไกลๆเนี่ยต้องมาภาระไปสมุทรสงสาครด้วยกันนะ
อืม
ไม่ไกลไม่ไกลนิดเดียว
ไม่แต่ว่าไม่รู้สิสงสารพี่วิวไง
ไม่ต้องเอาพี่วิวไป
ไม่แต่เราไปเราไปรถตู้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เออก็ไปเอาพี่วิวไป
หนูนั่งรถตู้ไปอยู่แล้วไง
คือตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่ว่า ถ้าไม่มีใครไปรถตู้ก็ขับรถไปเองแต่หนูไปไม่เป็นไง
ไม่ดีหรอก
รถตู้ดีแล้วลูก
ไม่ถ้าถ้าคิวเหมือนกัน
ไม่ไม่คนอื่นเขายังไม่ให้คำตอบไงเผื่อคนอื่นเขาเอารถไปเองที่หนูนั่งรถตู้ไปคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวนั่งไปด้วย
ไม่ดีเหรอ
ไม่ก็มีคนขับอยู่แล้วไง
เนตไปง่าย
หนูได้พักผ่อน
เออนอนนอนดีกว่าเนาะ
ไปแล้วอย่าไปคุยกับตานั่นนะ
อ่ะเดี๋ยวสวัสดี
อ่ะเออ
ไอ้ยคุณนายคิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้น้องเนส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ยป้าไม่ได้อ่านคลิปเลย
วันนี้น้องเนสจะนอนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ Good night เคส
คิส
มา
เนี่ย
อุ้ย
เอาตามด้วยว่าอย่างงาม
เดี๋ยวดิเมื่อกี้เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้ว
หนึ่งสองสามนานไป
ได้ไหมคะ
ได้ ย่อนิดหนึ่งหนึ่งสองสามโอเค สวยงามมาก
บอกเลยถ้าไม่มีป้าดาเงียบนะ
จ้างร้อยเล่มไปสามล้านแล้วตอนนี้
บอกว่าไม่มีป้าดาเงียบนะ มีคนชูป้ายให้หนูตลอดเวลา
ไม่ ร้าน ร้านสาวป้าต้องสวยเสมอ
เนี่ยมีคนชูป้ายให้หนูตลอดเวลามันเห็นบีเจ็ดตลอดเวลาตอนนะ
ทุกคนอย่าได้ขำนะร้านสาวพี่สวยที่สุดอยู่แล้ว
คุณนายคิดนี่นะ
ว้าย
ไหนไหน
พี่สีพี่สี
คืนนี้ป่ะ
ปลาหลักเอาไม่เอา
คุณนายคิด
อะไรนะอุปลักษ์
พี่สีรักหนูไม่เอาหรอ
รักใช่ไหม
ไหนดูดิพี่สี
อันนี้นี่ดีกว่าสี
อันนี้ก็
นี่ดีกว่า
ไม่ต่างกัน
มันโสมไง
มันคนละด้าน
ไม่เหมือนเนทเลยนะดูนะ
ตัวอะไรไม่รู้
คนละคนเลยอะร้อนอะ
ไป
เจอเจอ
บายบาย
ไม่ไม่ไปเลยจนจะกลับบ้านแล้วค่อยชมกัน อะไรเนี่ยอะไรคือความหมายเนี่ย